เอาออกก็ได้ดอก จุกยากหลาย เอ้า
บ่มีข้าวเด้อ
ข้าวเหนียวก็เป็นสีนี้ ข้าวเหนียวก็เป็นจังซี่
เงินเฮ็ดคลิป เฮ็ดคลิปเพิ่งได้ นี่แหละเป็นเงินที่ได้ก้อนแรก
โอ้ย ลูกหล่าเอ้ย แม่ดีใจนำเด้อ ลูกเอ้ย
เงินก้อนแรกแบ่งกันเอาเด้อ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับเหมยลี่จ้า แต่ว่าวันนี้เราไม่ทำคลิปกินนะจ๊ะ มื้อนี้เหมยจะมาเฮ็ดคลิปเซอร์ไพรส์พ่อกับแม่จ้ะ ซึ่งเหมยประสบความสำเร็จก้าวแรกของการทำคลิปค่ะ เหมยทำคลิปมาได้ 8 เดือนกว่านะคะ 8 เดือนกว่าๆ แล้วนี่ก็เป็นรายได้ครั้งแรกที่เหมยได้จากการทำคลิปจ้ะ เหมยก็จะยกให้พ่อกับแม่หมดเลยค่ะ แล้วเฮาก็จะไปเซอร์ไพรส์กันจ้ะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปเซอร์ไพรส์นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ขอขอบคุณช่องแม่อุ๋ยแฟนเพจ ขอบคุณช่องพี่กุ้งหากินหาเลาะ แล้วก็ช่องบอลมันกะคักโพดจ้ะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ คือทั้งสามช่องนี้นะคะ เป็นไอดอลเหมยเลยจ้ะ คือเป็นแรงผลักดันที่เฮ็ดให้เหมยได้เฮ็ดคลิปต่อไปได้จ้า คือแม่อุ๋ยก็เป็นไอดอลเหมยนะคะ แล้วก็พี่กุ้งค่ะ พี่กุ้งช่องหากินหาเลาะ แนะนำในการทำคลิปแบบไม่กัก บอกเหมยทุกอย่างเลยค่ะ และบอล <laughs> และสุดท้ายนะจ๊ะ บอลมันกะคักโพด คือคนนี้คือการทำคลิปมานะคะ คือได้เป็นเพื่อนกันจากการทำคลิป ก็คือช่องกินกับบอล หรือว่าบอลมันกะคักโพดจ้ะ คือบอลนะจะเป็นแบบว่า เหมยลี่ เธอลงคลิปยังวันนี้ ถ้าเธอไม่ลงคลิปไม่ได้นะ กว่าเธอจะผ่านสตรีม กว่าเธอจะผ่านเรีล เธอจะมาทิ้งแบบนี้ไม่ได้นะ คือเป็นแรงกระตุ้นที่ทำให้เหมยได้ลงคลิปทุกวันทุกวันค่ะ บางทีเราก็ไม่ได้ขี้เกียจลงคลิปหรอก แต่ว่าเราเหนื่อย คลิปสต็อกก็มี แต่ว่าขี้คร้านตัดต่อ <laughs> จ้ะ แต่ว่าเราไม่ได้เคยท้อนะ เพราะว่ามีเพื่อนนะคะ มีเพื่อนคอยผลักดันว่า เออ อย่างนั้นนะ เราต้องทำอย่างนั้นนะ เทคนิคนั้นเทคนิคนี้นะ เราจะคุยกับบอลมันกะคักโพดเนี่ยจ้ะ จะคุยกันประจำในเรื่องการเฮ็ดคลิปจ้ะ ว่าจะทำคลิปแบบไหน เธอภาพยังไง แสงยังไง สียังไง มีเพื่อนคู่คิดก็ดี ดีมากเลยค่ะ เพราะว่าทำให้เราแบบได้พัฒนาเจ้าของขึ้นจ้ะ แล้วเหมยก็จะพัฒนาคลิปไปเรื่อยๆ นะคะ ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณป้าออส ป้าสา น้ามี น้าจอย แล้วก็น้องโอ๊ต ธินกรค่ะ คือบุคคลเหล่านี้นะคะ เป็นทั้งแบบว่า ทั้งเบิ่งคลิป ช่วยดูคลิป สนับสนุน กดไลค์ กดแชร์ ธินกรกับโอ๊ตก็ทำคลิปร่วมกับเหมยจ้ะ ถ่ายคลิป จะพากันไปท่งไฮ่ท่งนา ดึกดื่นเที่ยงคืนก็พากันถ่ายคลิปจ้ะ ต้องขอขอบพระคุณมากๆ เลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ คือ FC ค่ะ FC ทุกคนนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์ แล้วก็ดูคลิปชมคลิปเหมย ขอขอบพระคุณนะคะ แล้วต่อไปเหมยก็จะพัฒนาคลิปให้ดีกว่านี้ค่ะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ นี่จ้ะ กล่องข้าวที่เหมยจะเอาไปเซอร์ไพรส์แม่นะคะ เป็นกล่องข้าวที่ได้มาจากบอลมันกะคักโพดจ้ะ กล่องข้าวเพิ่นก็งามๆ จ้ะ เบิ่ง นี่ค่ะ ของข้าวของเพื่อน เพื่อนบอลมันกับคักพูด หรือว่าบอลกินกับบอลนะคะ เพื่อนเอากองเขามาให้ คือความสำเร็จก้าวแรกนะจ๊ะ ไม่ได้มากมาย ไม่ได้ ก็ยังบ่ได้หลายจ้ะ ก็บ่ได้มากมาย แต่ว่าเราก็อยากจะเอาให้พ่อกับแม่นะคะ ในเงินจำนวน 10 ใบเทาค่ะ 10 ใบเทา เดี๋ยวเราจะไปเซอร์ไพรส์พ่อกับแม่กันค่ะ ตอนนี้คือเหมยถ่ายอยู่ในบ้านจ้ะ เดี๋ยวเหมยก็จะไปเอิ้นพ่อกับแม่บอกว่ามากินข้าว <laughs> ไปค่ะ เราจะไปเซอร์ไพรส์พ่อกับแม่ด้วยกันค่ะ มะตูมมาให้กินจ้า มื้อนี้เอาบักตูมมากินบ่ายข้าวเหนียว บ่ายข้าวเหนียวฮ้อนๆ มาให้พ่อกับแม่กินจ้า ลิงลิง <laughs> เอาบักตูมมาให้กินบ่ายข้าว <laughs> ลิงลิง พ่อมากินบักตูม
โอ้ย
มากินบักตูมบ่ายข้าวเหนียว ลิงลิงไปเร็ว ลงไป ลงไป ลิงลงไปแล้ว
เอาช้อนมาให้ลุงดิลูก
มีช้อนอีกไหม ลุงเอามาแล้ว
ก็เดี๋ยวห่อนท้อง
บ่
คืออยาก
ก็กิน
กินหยังดี
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวนึ่งมาฮ้อนๆ ข้าวเหนียวนึ่งมาร้อนๆ เลย เอา จกเอา ให้จกเอา จกเอาโลด <laughs> เปิดเอาข้าวเหนียวฮ้อนๆ ข้าวเหนียวร้อนๆ
จกเอาก็ได้ดอก จกอย่างไร เอ้า
<laughs> บ่มีข้าวเด้อ
ข้าวเหนียวก็เป็นสีนี้ ข้าวเหนียวก็เป็นจังซี่
เงินเฮ็ดคลิป เฮ็ดคลิปเพิ่งได้ นี่แหละ เป็นเงินที่ได้ก้อนแรก
โอ้ย ลูกหลานเอ้ย แม่ดีใจนำเด้อ ลูกเอ้ย
เงินก้อนแรกแบ่งกันเอาเด้อ
สาธุ
กล้องเขาบอลเอาให้ บอลว่าทำคลิปเลยนะ บอลบอก เงินก้อนแรกจากการเฮ็ดคลิป
เด้อ สาธุ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ
ต้องขอขอบพระคุณ FC มากๆ นะคะ ขอบพระคุณ FC มากๆ จ้ะ อันนี้เป็นเงินรายได้ก้อนแรกที่เหมยได้จากการทำคลิปจ้ะ ข้าวเหนียวเอาอยู่บ่ ข้าวเหนียวบ่มี
นึกว่ามันกองข้าว ไปดูกองข้าวครัวคุณป้าได้ลูกไป
คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆ นะจ๊ะ เป็นคลิปเฮ็ดเซอร์ไพรส์พ่อกับแม่จ้ะ เป็นคลิปที่เป็นรายได้ก้อนแรกที่เหมยได้จากการทำคลิปจ้ะ อันนี้ก็ยกให้พ่อให้แม่หมด มื้อนี้ก็ต้องขอตัวลา
หลายๆ เด้อค่ะเด้อ
ขอบคุณค่ะ
เบิ่งลูกเบิ่งหลาน ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ
มื้อนี้ก็ต้องขอตัวลาก่อนเด้อจ้า แล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า
ขอบคุณค่ะ